ใครที่สัญจรผ่านไปมาบนทางหลวงหมายเลข 11 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 238 เส้นทางจากอำเภอวัดโบสถ์ไปอำเภอเมืองพิษณุโลก ต่างต้องพบเห็นกับกังหันลมสีสันสดใสสะดุดตา หลายคนที่พบเจอได้ลงไปดูและเลือกซื้อบางคนถึงกับขั้นขอถ่ายรูป เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกระหว่างเดินทางนี้ก็มีนะคะซึ่งกังหันลมเหล่านี้เป็นของคุณสมันครุฑศรีค่ะ เจ้าของร้านเปิ้ลจักสานทำการเปิดขายมาแล้วร่วมกว่า 3 เดือนค่ะ คุณสมันบอกว่าเดิมทีเนี่ยร้านนี้ขายพวกจักสานนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือน แต่เมื่อ 3 เดือนก่อนบังเอิญไปเห็นเด็กในหมู่บ้าน เล่นกังหันลมกระดาษ ซึ่งก็มีสีสันธรรมดาไม่มีความคงทน ก็เลยคิดอยากจะทำกังหันลมพลาสติกขายคู่กับเครื่องจักสานซะเลยโดยได้สั่งซื้อพลาสติกจากโรงงานในจังหวัดแพร่ แล้วก็นำมาประกอบเอง ใช้เวลาในการประกอบไม่ถึง 5 นาทีค่ะ ปรากฏว่าขายออกมาได้รับผลตอบรับดีมาก ทั้งทางหน้าร้านและก็ทาง Facebook ด้วยละค่ะ
ทีแรกมันเป็นแบบกระดาษเนาะกระดาษแล้วมันสวยดีแต่มันไม่ทน
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นพลาสติกมันก็จะน่าจะทนแล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็สวยแล้วก็เป็นแบบจุดเด่นอะเป็นจุดเด่นที่เหมือนแทนดอกไม้ได้เราไม่ต้องดูแลไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอามาประดับหน้าบ้านหน้าร้านเป็นที่จุดสังเกตให้คนได้มองเห็นได้อะไร
อืม อืม อืมครับอันนี้เราสั่งจากโรงงานที่ไหนครับ
โรงงานนี้ก็คือแบบที่แพร่ค่ะ
ที่แพร่เนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้ว ตอนนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมามาซื้อเนี่ยเป็นลูกค้าจากที่ไหนมาฮะ
ก็เป็นลูกค้าหลายที่มากค่ะคือรถวิ่งผ่านก็มีในเมือง
อืม
ต่างจังหวัดนี่ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
รายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จะมีแบบคนในเมืองเดินทางมาเที่ยวมาอะไรมาเห็นกันก็มาถ่ายรูปมาซื้อกัน
อืม อืม
สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถแวะไปเลือกซื้อได้เลยที่หน้าร้านเปิ้ลจักสานตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทาง Facebook ร้านคุณเปิ้ลจักสานพิษณุโลกได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอันเล็ก 80 บาท กังหันขนาดกลาง 8 สีอันละ 150 บาท ส่วนใหญ่สุดบิ๊กจัมโบ้อันละ 350 บาทค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ